ทะลุมิติแดนพุทธภูมิ
ฮัลโหล
เอ้าฮัลโหล
นายหายไปไหน
ฮัลโหล
ฮัลโหล กินข้าวลูก
อุ้ยแม่ ผมหาข้อมูลทำรายงานอยู่ แค่นี้ก่อนนะครับ <laughs> เขินจัง ไปถึงไหนกันแล้ว
จากเจ้าชายน่าจะมีชีวิตที่ดี มีความสุข ทำไมถึงไปออกบวชได้ล่ะ
มา งั้นเราไปดูกัน เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะเติบโตขึ้น มีชีวิตครอบครัวสุขสมบูรณ์ดียิ่ง แต่วันหนึ่ง พระองค์มองเห็นนิมิตสี่คือคนแก่ คนเจ็บ คนตาย และสมณะ พระองค์จึงคิดว่าชีวิตเป็นทุกข์ยิ่งนัก การอยู่ในวังไม่ใช่หนทางแห่งการดับทุกข์ได้ เมื่อพระองค์ได้เห็นสมณะที่ดูผ่องใส จึงคิดแสวงหาหนทางพ้นทุกข์ และช่วยผู้อื่นให้พ้นทุกข์ด้วย จึงตัดสินใจไปออกบวชในป่า
โอ้โห ใจเด็ดมาก ทิ้งชีวิตสุขสบายในวัง ไปลำบากเข้าป่าอดกินของอร่อยๆเลยสิเนี่ย
พระองค์เข้าป่าบำเพ็ญเพียรอย่างหนักเป็นเวลา6 ปี วันหนึ่งทรงนึกถึงสมัยเด็กตอน7 ขวบ ที่เคยนั่งสมาธิอย่างใจสบายใต้ต้นหว้า พระองค์จึงนั่งสมาธิตั้งใจมั่นจะไม่ลุกจากที่หากไม่ได้บรรลุธรรม ที่ใต้ต้นโพใกล้ฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา และในเวลารุ่งสาง พระองค์จึงได้ตรัสรู้ธรรม ค้นพบอริยสัจสี่หรือความจริงสี่อย่าง ที่ทำให้พ้นทุกข์คือทุกข์คือความไม่สบายกายไม่สบายใจ สมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์ ความอยากได้อยากมีอยากเป็น นิโรธคือการดับทุกข์ มรรคคือวิธีปฏิบัติเพื่อนำไปสู่การดับทุกข์
โอ้โห นั่งสมาธิจนรู้แจ้ง นี่สินะ เรียกว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น
สถานที่นี้คือพุทธคยาสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงการตรัสรู้ธรรมของพระพุทธเจ้า ปัจจุบันตั้งอยู่ที่รัฐพิหารประเทศอินเดีย นี่คือพระมหาโพธิเจดีย์อนุสรณ์สถานแห่งการตรัสรู้ธรรมของพระพุทธเจ้า ภายในประดิษฐานพระพุทธเมตตา และมีการสร้างพระแท่นจำลองเรียกว่าพระแท่นวัชระอาสน์เพื่อเป็นหลักฐานยืนยันว่าพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ณจุดนี้ ต่อมาชาวพุทธทั่วโลกได้ร่วมเสนอรายชื่อทำให้พุทธคยาได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก พุทธคยาจึงเป็นสังเวชนียสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และสำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของชาวพุทธ
ถ้าพระพุทธเจ้าไม่มุ่งมั่นที่จะพ้นทุกข์ คงไม่มีศาสนาพุทธเช่นวันนี้ อุ้ยฮัลโหล นายเห็นอย่างที่เราเห็นไหม
เรื่องราวจะเป็นยังไง ทำไมถึงมาเป็นศาสนาพุทธอย่างทุกวันนี้ได้ล่ะ
แน่นอนต้องมีตอนสำคัญต่อสิ ฉันจะพาพวกเธอไปดูกันเลย
ไปกันเลย